Hi everyone วันนี้จะมาตำส้มตำอยู่ที่บ้านกี้นะดูเฟรมบ้านเนี่ยกระต๊อบน้อย เอากี่เม็ด
10 เม็ด
โอ้โหเม็ดใหญ่ใช่ไหม
ปกติเขากิน4
10
เม็ด
โอ้10นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้แต่ว่าเม็ดเรียวๆแฮะไม่ได้เม็ดใหญ่ไง ไม่เผ็ดนะเนี่ยดูโซม บอกว่าเอาอะไรใส่นะ เนี่ยใส่เยอะหรือใส่น้อย ใส่พอให้มันนั่นก่อน
ตำถั่วก่อนลูก
ตำพริกยังไม่ทันแหลกเลยตำถั่วก่อนแล้ว
เพราะว่าถั่วมันแข็งต้องตำให้ละเอียดเลยถั่วเนี่ย
ใส่ถั่วด้วย สรุปจะเป็นตำถั่วด้วยเนี่ย
โอ้โหเยอะ
อ๋อก็ไม่ใส่กระเทียมก็ไม่ใส่กระเทียมนี่ลูก
แม่เดี๋ยวค่อยกินกัน
บอกว่าเขาไม่ใส่กระเทียมนี่
ทำแบบนี้ก็ได้ไม่ใส่กระเทียมก็ได้แต่ใส่กระเทียมก็จะหอมอย่างว่าแหละ
หากระเทียมไม่เห็น
อ๋อถ้าเอาที่เอามาให้ เอาวะ
เอาเทียมไหม
กระเทียมก็ได้นะ แต่กระเทียมก็จะออกแบบบ้านๆลาวๆไง
นั่นเขาไม่ใส่นี่ยังไงก็ไม่ใส่ก็ได้
ไม่ใช้ก็ได้ โอ้มันเป็นมะเขือแข็งแล้วเนี่ย
นั่นแหละถั่วปีถั่วปีมันจะแข็งนี่แหละถั่วปี
ถั่วแข็ง
แต่มันก็กินได้อยู่นะ
เธอบอกว่าให้ตำพร้อมกับพริกไง
ใช่แต่ว่าต้องตำละเอียดตำให้ละเอียด
ตำถั่วกล้ามก็ขึ้นละ
ใส่แบบพอขลุกขลิกเฉยๆหรอก
โป๊ะโป๊ะ
มาเนี่ยมาเนี่ยนี่ตัวนี้ชอบตัวนี้ชอบไปนอน
เนาะ น้ำตาลน้ำตาล
ห้องลงรถ
ดูวิวไก่ วิวกระต่ายป่า
วิวกระต่าย แต่ก่อนเป็นกระต่ายบ้านตอนนี้เป็นกระต่ายป่า
โอ้หิวเลยเด็กลูกมาหากินของ
ธรรมชาติธรรมชาติ
เออ
แสดงว่าหิวเลยนะมาหากินของนะ
หิว
ใส่น้ำปลา
นี่ตัวนี้แหละไม่ชอบไปนอนตรงนี้
เอาหอมน้ำปลาไหม ใช้อะไรแซ่บไหม แซ่บไหมจริงมันก็ปรุงมาแล้วแหละ ยังมันขายของอ่ะ
อืม
เขาไม่จ้างกันนะแต่ขายของอ่ะ
ใช้ตลอดเหรอ
ก็แบบมันปรุงมาแล้วไง แซ่บไหมอ่ะ
อันนี้ก็ปรุงแล้วเรียบร้อย
เขาจะปรุงมาแล้วไงมันเป็นปลาร้าแบบถ้าไปอยู่เมืองนอกก็ขวดละ200อ่ะ <laughs> มันเป็น ปลาร้าปรุงมาแล้วไง ดูแซ่บดูนัวจริง มะนาวเนี่ยต้องลูกหนึ่งไปเลย
มะนาวใส่ลูกนึงเลยเหรอ
เปรี้ยวไปเลย
ปลูก มันเปรี้ยวไหม
เปรี้ยวดูน้ำมันก่อนอันนี้มันแช่ตู้
แต่มันแห้งมากเลย
แช่ตู้มัน
น้ำมันไม่ค่อยออกเท่าไหร่
อันนี้น้ำไหล
ปาดตัวนี้ใส่ ตำมันต้องเปรี้ยวๆตำส้มนะตำส้มมันก็คือส้มเลยไหม <laughs> ถ้ามันไม่ส้มมันไม่เปรี้ยวปากเลย ก็ใส่ปลาร้าเพิ่มอีกก็ได้ เห็นแล้วแซ่บเลย
เดี๋ยวนะ
นี่ก่อนก็ได้ เพราะมันมีมะกอกนะ ชิม
ชิมแล้วเหรอ น้ำลายไหล
ต้องพอปลาร้า ปลาร้าต้องเยอะๆเพราะปลาร้ามันปรุงไว้แหละ เพราะว่ามะละกอเราเยอะไงใส่มะละกอไปนะ แล้วนะ ก็ไม่เผ็ดนะ มะกอกไหมแต่ตามเวอร์ชันมะกอกแล้วตามเวอร์ชันไม่มะกอก ถ้าตามเวอร์ชันมะกอก มะละกอมันจะไม่ดำ
อืม ใส่มะกอกไปเลย
เดี๋ยวทำสองเวอร์ชันดูเลย
<laughs> ทำไปด้วยกันนั่นแหละ
ชอบเปรี้ยวหรือชอบหวานฮะ
ชอบเค็ม
หวานกินเค็มนะ อันนี้เปรี้ยวเลยอ่ะ น้ำต้องเปรี้ยวๆอร่อยเลย ชอบเค็มนี่เค็มเค็มโดนใจมากเลย ใส่หอมเปรย์ กินใส่นี้ก็หอมเนาะเห็นแม่เก็บอะไรนะเก็บไอ้ใบ อะไรนะใบ ข่าใบขิง
อยู่ไหนล่ะ อยู่ด้วยกันนั่น
ไม่ดิมันเคยว่าใส่นี้ก็หอม
อืมอันนี้ นี่มันมีใบ
มันต้องกินกับนะค่ะว่า
อันนี้ไงใบขิงเอ้ย ใช่แหละมั้ง
ขิงอ่ะเป็นรากอ่ะ
อืม
ดูทรงแซ่บเลย
อยากชิม
เค็มพอน้ำแนวเค็มแล้วเค็มปลาเลยฮะ
พอแล้ว
มันไม่เผ็ดเลยนะ แต่อยากได้เวอร์ชันเผ็ดๆแบบเผ็ดๆได้ไหม อีกอันหนึ่ง อันนี้เผ็ดเท่าไหร่เดี๋ยวจะเวอร์ชันเผ็ดให้
อ่ะ
ไอด้วย
หมดแล้ว
พริก ไอด้วยพริกเยอะ
กี่เม็ด
โอ้เป็น10-20 เม็ดแล้วมั้งนะเม็ดเล็กเนาะไม่ใช่เม็ดใหญ่ละถึงว่าแล้ว
อืม มันเล็กจัง
ใส่น้ำตาลปี๊บ นิดหน่อย ก็อะไร
เขายังไหนนั่งอยู่มาก
ที่นี่ นางกำลังว่าจะกำลังจะพากซะหน่อย
ยังกันนี่มันแหละกินนี่ได้แล้ว
อืม
เที่ยวมันเล็ก
เวอร์ชันเอ้ามะนาวหมด
โอ้ยไฟมะนาวหมดอืม
มันไม่เปรี้ยวไง
มีในตู้ช่องฟิต
เอามะนาวอีก
มี
ลองไป
เออไม่ได้ในช่องฟิต มันจะพากอ่ะ
เอานี่ก็ได้
ใส่ได้หมดนะ
อันนี้ใส่ได้
โอ้ทำถาปันจะของที่ภาคใดเนี่ย
อ่ะ
เวอร์ชันพริกเยอะ
แม่ถือกล้องนะ <laughs> ช่วยกันทำมาหากินหน่อย
<laughs> อันนี้เวอร์ชันพริกเยอะ สีมันก็จะสุดฉาดดี
ภาคแบบเส้นเล็กๆก็ไม่นะ
อืมก็เห็นแล้ว
<laughs> เผ็ดจริง <laughs> เผ็ดจริงๆ เราต้อง มะนาว กรุบกริบเลย
อยากเอามะขามมาใส่ได้แล้ว
ต้อง น้ำก่อนใช่ไหมเนี่ย ทำเป็นเหมือนน้ำมะขามอ่ะ
ก็ทำเป็นน้ำเลย
ใส่น้ำอุ่น
ทำน้ำก็น้ำอะไรมะขามเปียก
ที่ นั่นดิ
อืม
ที่ตำรานเขาก็ใส่น้ำมะขามได้เลย
หวานเอ้ยมะขามจะแบบเปรี้ยวๆหวานๆเนาะไม่เปรี้ยวโดด
มันจะแบบกลมๆดี
กลม
กลมกล่อมกลมๆไง
ๆพอชิมสิ ลอง
กระทงตำกัน
อร่อยใช่ไหม
อร่อยมันจะต้องเผ็ดๆนะส้มตำอ่ะ ใส่มะกอก จริงๆก็ใส่มะกอกแทนก็ได้เพราะให้ความเปรี้ยว มีสีน่ากิน
ถอยหลังถ่ายหนาคนนะ
ฮะ
นี่
จะบอกให้ว่าถอยหลัง
แซ่บแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
เราไม่ต้องถ่าย
เวอร์ชันไม่เผ็ดกับเวอร์ชันเผ็ด แซ่บแซ่บแซ่บ กินกับขนมจีน